กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับผม คราวนี้กลับมาอยู่กันที่เกมมือถือที่พัฒนาโดยคนไทยครับผม ชื่อเกมว่า Blaze Blaze หรือ Blast ปะเออสักอย่างนะครับ Blast Breaker Mobile นะครับ คือจะบอกว่าอ่าเกมนี้จริงๆมันมีเวอร์ชัน พี ซี ด้วยนะ ซึ่งผมก็เคยรีวิวไว้ด้วยนะครับทำเป็น gameplay เอาไว้มีตั้ง ห้าหก คลิปเนี่ยนะเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้กันละกันเผื่อใครสนใจเวอร์ชัน พี ซี นะครับสำหรับ mobile นะฮะเป็นยังไงไปดูกันเลยกันละกัน go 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 ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมครับ มีตัวละครตัวละครมา อ่าให้เลือกสามอาชีพเช่นเดียวกันครับ นักวงนักเวท swordsman นักดาบนะครับ archer นะครับ อ่าผมเล่น mage ให้ดูไปแล้วเนาะ เออ แต่ก็อยากเล่นอีกนะแหม อ่ะไม่เป็นไร เล่นนักธนูบ้างกันแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะมีอวตารอวตารด้วยนะ ดูได้นะครับ นะ create เลยนะครับ ถ้าอยากจะเพิ่มช่องนี่ ตอนนี้ยังเพิ่มไม่ได้นะครับ ก็ นะ อดใจรอกันต่อไปแล้วกันนะครับ ใครที่จะสร้างตัวละครเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับ โอเคนะฮะ มีดงดงเดินในเมืองด้วยนะครับบรรยากาศเก่าๆนึกถึงสมัยก่อนเลยนะฮะ โอเคอ่ะไปสู้กันก่อนนะครับอ่ะ go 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 entering battle นะครับ มีดูโฆษณาด้วยนะ เนื่องจากเป็นเกมฟรีนะครับ ดูโฆษณาเพื่อที่จะอ่า ได้รับ buff นู่นนั่นนี่นะครับ แต่ผมจะไม่ buff นะครับ new battle เลยก็แล้วกันนะครับ go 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 มีให้เลือกเพื่อนด้วยนะฮะ โอ้นี่คนนี้เลเวลห้าสิบเก้าแล้วนะครับ จัดไปอย่าให้เสีย เลือกคนเก่งๆมาครับ สำหรับการเล่นเกมนี้เนี่ยเราไม่ต้องบังคับเองนะครับ คือตัวละครของเราเนี่ยก็จะเดินไปข้างหน้าให้เลย นะครับ แล้วเราก็มี auto ซึ่งจะ auto ให้แค่โจมตีนะครับ ซึ่งเราทำการป้องกันได้นะฮะ ใช้ skill ได้นะครับ แล้วก็จะมี assist นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเพื่อนที่เราพามานั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราสู้กับบอสเนี่ย คือเราต้องดูจังหวะนิดนึง ไม่ใช่เอะอะก็คือแบบ เนี่ยเห็นนะถ้าถ้าไม่กันก็เสียเลือดนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นพยายามดูนะครับ สังเกตพฤติกรรมของ monster นะครับ แล้วก็เวลามันจะขึ้นคำว่า danger อ่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ย เราก็กดโล่ป้องกันนะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร แต่สายตาอาจจะต้องไวนิดนึงนะสายตาจะต้องไวนิดนึงนะครับ โอเคครับ มีทั้งหมดสาม wave ถึงจะไปสู่ save point นะครับ พวกริ้วล้อนี่ยิงธรรมดาไปได้เลยนะฮะ โอ้โห ดูนักธนูดิ อืม แป๊บเดียวเจอบอสละ เอามา skill โชว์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  assist มา ป้องกันปังกันไม่ทัน กันไม่ทัน เวรกรรม แต่ไม่เป็นไรครับ ยังไหวอยู่ skill ไปพัวพัวพัว นี่กันทันพอดีครับ เรียบร้อยตื่นเต้นครับผม เลือดเหลือแค่เจ็ดสิบกว่าเอง อย่างนี้จะถึง อ่า save point ไหมเนี่ย save point คือด่านที่สามใช่ไหม จัดไป save point go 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 วันนี้ดูแล้วเป็นมังกรธาตุน้ำเราน่าจะสู้สบายนะครับ นี่โชโช การโจมตีระยะใกล้กับไกลของตัวละครต่างกันนะเนี่ยเออ skill ไป เออ assist หน่อย assist danger แล้วกันก่อนกันก่อน โอ้โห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 หลาย hit skill ไปโอ้ยโอ้โหโดนโดนโดนห่างฟาดไปทีครับกันกันกันก่อนเออมันมีกงมีกัดด้วย skill ไปโชโชโชเรียบร้อยครับผมแหม เล่นแล้วเพลินดีครับผมสำหรับเกมนี้เพลินมาก อ่ะตอนนี้ก็เราสามารถที่จะ save save จุด save ได้นะครับแต่ต้องดูโฆษณานะเออถ้าเกิดไม่ดูโฆษณาก็จะ save ไม่ได้นะครับกดผิดปุ่มซะอย่างนั้นครับก็เลยดูโฆษณาแล้วก็ทำการ save ให้ด้วยเลยนะฮะก็อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ เออนะครับโอเคอะแล้วมันทำอะไรได้อีกบ้างนะครับก็คือจะมีเรื่องของ customize นะครับคือการจัดนะครับรายละเอียดของตัวละครเรานั่นเองครับเข้าไปเลยกันละกัน customize นะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้แล้วก็มีแค่อาวุธพวกนี้ครับ อ่ายังไม่ได้มีอาวุธอันอื่นอะไรมากมายนักนะครับแล้วก็มีเรื่องของ skill นะครับซึ่งเราสามารถตั้ง passive skill ได้สาม skill ด้วยกันลองมาอ่านดูนะครับภาษาไทยไม่รู้มีหรือเปล่านะครับลองเปิด option ดูนะครับ ยังไม่มีภาษาไทยนะฮะแหมก็ อ่าอันนี้ต้องต้องรอกันต่อไปครับก็ทำตลาดนอกก่อนเนาะอ่าอันนี้เข้าใจครับไม่ว่าอะไร มาดู skill กัน อ่าก็ skill ก็มีอ่าเนี่ยครับมันจะมีบอกนะครับอืม เพิ่มอัตราการ critical อะไรอย่างนี้ อ่าอันนี้อะไรเนี่ย ignore defense up ก็คือยิงแล้วไม่สนพลังป้องกันฝั่งศัตรูนั่นเองนะครับ อันต่อมา เอช พี regeneration สูงขึ้นอ่าก็คือเลือดจะเด้งไวขึ้นนั่นเอง อันนี้คือจะโจมตีแรงขึ้นอ่าอันนี้ดูจากรูปน่าจะเป็นป้องกันนะครับ อ่าเป็น เอช พี และป้องกันนะครับมากขึ้นส่วนอันสุดท้ายอันนี้ อ่า base all basic parameter อ๋อคือสาย all status เพิ่มนั่นเองจัดไปครับกดเซตนะครับอีกอันนึงเอาอะไรดีอ่ะ cri แล้วกันเออชอบ cri cri อันไหนนะอันนี้อันนี้อันนี้ cri เออ เอากดผิดกดผิดต้องเลือกก่อนนะครับก็ใส่ให้ครบ มีสามอันก็ใส่ก่อนนะครับแล้วก็ skill active มีสองท่านะครับอ่าก็เลือกได้ครับโอ้โหมีท่าเยอะมากเลยอ่ะ ผมลองเอาท่าท่าหลังๆก่อนแล้วกันนะครับคือก็เราก็ต้องไม่เคยเล่นเนาะเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละท่ามันเป็นยังไงครับต้องลองครับ เอาไปได้แค่สองท่าเท่านั้นนะครับ โอเคนี่ก็คืออย่าลืมมา set skill นะครับจริงๆก่อนไปสู้ครั้งแรกน่าจะมาเซตก่อนเนาะ ส่วน item ก็เซตได้นะครับตอนนี้ก็จะมี potion นะครับอ่าให้เราฟรีๆสิบขวดนะฮะ แล้วก็จะมี machinery อันนี้ก็คือเวลาคนอื่นเล่นแล้วยืมเราเป็นเพื่อนอ่ะจะให้ใช้ skill ไหนนะครับก็เลือกได้นะครับก็เลือกได้ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่เลย โอเคนะครับก็จะมีราวๆนี้นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยต่อนะครับดูจากสภาพนะครับว่าพอเราใส่อุปกรณ์มาแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเลือกนักธนูไปเป็นเพื่อนนะครับเลเวลห้าสิบเจ็ดนะครับ จัดไป auto โชโชโชนี่ผมชอบท่าโจมตีมากเลยโจมตีใกล้กับไกลก็โจมตีแตกต่างกันนะครับศัตรูเก่งจังเลยอ่ะนี่แค่ monster ธรรมดานะเนี่ย เออคือเริ่มเริ่มเก่งแล้วไง เจอบอสครับ skill ไปก่อนแล้วกัน skill ท่านี้อะไรเอ่ย โอ้โห ยิงอย่างรัวครับ ตายเลยครับผม คือเหมือนมาเจอตออ่ะ บอสเก่งอ่ะ <laughs> แหมนะครับ ก็อ่ะใช้เครดิตหรือโทเค็นในการฟื้นได้ แต่เราไม่มีนะ เราออกมาก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เนี่ยเราจะได้รับรางวัลนะครับ คือถ้าเกิดเราดูโฆษณาจะได้รับรางวัลสองเท่านะครับ อ่า โอเคนะครับ พอเข้าใจไหมคือเป็นแนว survival action นะครับ คือเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอ่าอยากจะ save ไว้ตาม step ก็ save ได้ แต่ถ้าไม่ save ก็ไม่เป็นไรไง ก็คือก็ออกมานะครับ ได้ไม่เป็นไร อ่า แต่คือแนวนี้คือมันจะเป็นแนวแบบเล่น action ลุยไปเรื่อยๆนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวขอลองอีกสักรอบนึงนะครับกำลังเพลินครับผม เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเอานักเวทมาเป็นเพื่อนกันละกัน จะมูจะจ่าอะไรยังไงจัดไปครับรอบนี้ โอเค Battle Start ครับ กลับมาเจอตัวเดิมครับ ซึ่งอ่ารู้สึกว่าเราจะฆ่ามันได้เร็วขึ้นนะครับ โชโชโชลองให้นักเวทใช้ท่าดู assist ท่าอย่างแรงครับผมครึ่งหลอด กันก่อนกันก่อน เออ เออ มันยิงรัวอ่ะดูอีกท่าดิ ท่านี้ท่าอะไรวะ ผมไม่ได้ดูรายละเอียดของท่ามาไง ก็เลยอาจจะเป็น buff หรืออะไรหรือเปล่า เออ นะก็น่าสนใจดีครับ เมื่อกี้ผมก็ลืมเปลี่ยนท่าจะได้ดู เออหลาย ๆ ท่าหน่อย จัดไปครับ wave ที่สองครับ ลองใหม่ดิ แลดูไม่ค่อยมีประโยชน์เลยฮะ <laughs> ท่าเมื่อกี้นะฮะ มันอาจจะมีความสามารถแฝงเดี๋ยวเราต้องลองดู แลกกันไปครับ นี่ครับ ยิงหาผลครับ ไม่รู้จริงๆฮะ ไม่รู้จริงๆว่าท่าที่สองนี่มันมีความสามารถอะไรแฝงหรือเปล่านะครับ โอเคครับ คราวนี้ก็จัดการบอสได้ง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ มีท่าโกงครับ ไอ้ท่าแรกที่ผมเอามาน่ะ ท่านั้นโกงอยู่ จริงๆอ่ะเราอ่าสามารถใช้คำว่าอะไรอ่ะ คือมัน assist ได้บ่อยมากเลยนะ เพราะนั้นก็พยายามอ่าพาใครมาก็พยายามให้เขา assist บ่อยๆนะครับ ยิงรัวๆ โชว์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 การรอก่อน อืม แล้วมันมีหลอดเบรกด้วยนะ overdrive อ่ะ เล่นไปแป๊บหนึ่งก็เบรก เออ งางสนานเลยตกใจ โอ้กระโดดยิงได้ด้วย โอ้โห ใช้ skill นี้ตอนกระโดดได้ด้วยครับ เออ เจ๋งดีเจ๋งดี น่าจะดีกว่ายืนบนพื้นนะ เพราะยืนบนพื้นน่าจะโดน monster ตีง่ายกว่านะครับ เออ อันนี้ก็เป็นทางเลือกกันแล้วกัน โอเคนะครับ กลับมาที่เมืองครับผม เรามาดูระบบอื่นกันบ้างครับ อันแรก status นะครับ ก็เราเข้ามาดูกันแล้วเรียบร้อยเนาะงั้นเดี๋ยว skill นี้ผมอาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึงครับ แลดูไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับผม อ่า ส่วนต่อมา inventory กระเป๋าครับ ก็ตอนนี้เรายังไม่มีของเนาะ เออ อันที่สามอัปเกรดนะครับ ก็เนี่ยครับใช้ตังค์จำนวนหนึ่ง คือเรียกได้ว่าโหดเหมือนกันนะ เพราะว่าผมเล่นเนี่ยด้วยความเก่งเท่านี้เนี่ยจะได้ตังค์ประมาณ ห้าร้อย หกร้อย เออไม่ใช่สิแปดร้อยใช่ไหมสู้กับสิบครั้งอ่ะ เพื่อที่จะอัปเกรดอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็มันก็พูดถึงก็คือความแรงมันก็แรงขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย เออ อ่ะอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เรามีก็คือมีแค่นี้นะครับ เราไม่ได้มีอย่างอื่นเลยนะครับ มีแค่อุปกรณ์กับเครื่องป้องกันธรรมดาธรรมดา ส่วนกลุ่มคือการตั้งอาจจะเรียกว่าตั้งตี้ก็ไม่ได้ คือมันจะเป็นเรื่องของระบบเพื่อนกับระบบกิลนะ ซึ่งเกมนี้มีระบบกิลด้วยนะครับ มีระบบกิลด้วย อ่า แต่ว่านะครับต้องใช้อ่าโทเค็นนะครับ สามสิบเนาะ เออ ถึงจะตั้งได้นะครับ และต้องเลเวลสิบด้วยนะครับ และต้องอ่า คือเกมเนี้ยมันต้องล็อกอินด้วย Facebook หรือเข้ามาเล่นแบบ Guest Login ได้ ถ้าถ้าเข้ามาเล่นแบบ Guest เนี่ยจะตั้งกิลไม่ได้นะครับ เออ ต้องเป็น Face ต้องใช้ล็อกอินด้วย Facebook เข้ามานะครับ แล้วก็ต้องมีตัวละครเลเวลสิบแล้วก็ใช้ตังค์นะครับ ซึ่งตอนนี้เติมเงินได้ยังลองดูซิ คลิกดูนะครับ อ่า น่าจะเติมได้แล้วแหละนะครับ ก็กด buy เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือ Guest เนี่ยทำอะไรแทบไม่ได้เลย เพราะนั้นก็ล็อกอินด้วย Facebook ดีที่สุดนะครับ ก็จะได้เติมเงินเติมเงินได้นะครับ การเติมเงินก็บัตรเครดิตนั่นแหละครับ ดีที่สุดสะดวกที่สุดแล้ว หรือใครมีพวก True Money Wallet อะไรอ่ะ เห็นเขาบอกว่ามันใช้แทนบัตรเครดิตได้ ลองไปศึกษาดูกันแล้วกัน อันนี้ผมไม่รู้นะ เห็นเขาพูดกันนะครับ อ่า มีขายอวตารด้วยนะครับ ก็ไม่ไม่ได้มีบอกความเก่งนะ เออ ส่วนอันนี้คือเป็นอ่าพวกอุปกรณ์ต่างๆ ครับผม ก็ใช้เป็นเงิน cash หมดเลยนะครับหมดเลย แล้วพวก เอ็น พี ซี คนที่อยู่ในเมืองนี้ยังไงเนี่ย กดดูซิ กดที่ชื่อ อ่าโอเค ก็คือเขาจะสุ่มคนนะครับ add เพื่อนกันได้ตรงนี้นะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกครับ ต้องใช้อ่า Facebook Login เข้ามานะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ Facebook Login เข้ามาเนี่ย มันจะทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับ อืม โอเคนะ เราก็จะเห็นแล้วนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยว skill skill อัปเกรดได้ด้วยเหรอ ดู skill ดิ อ่าใช่ครับ มีเรื่องของการอัปเกรด skill ด้วยนะครับ ก็คือใช้ อ่า ตังสามร้อยเนาะ ผมควรจะอัพอันนี้ครับ นี่ผมชอบอันนี้ skill นี้นะ อัพได้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้สังเกตครับ อ่า อัพ อัพเลเวล skill ได้ด้วยนะครับ อัพ skill ได้ด้วย เบลูนี่คือ อ่า เป็น เป็น เป็นเงินเนาะ เป็นเงินเนาะ เพราะฉะนั้นนี้คืออยู่ที่เราไง อัพ skill ให้มันแรงขึ้นดีขึ้น อ่า เพื่อไปใช้สู้ต่อนะครับ อะไรอย่างนี้ หรือว่าจะเก็บเงินเพื่อไปอัปเกรดอุปกรณ์นี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย ค่อนข้างฟรีสไตล์ตอนนี้นะครับ เกมนี้นะครับ ในตอนนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ Blast Breaker Online นะครับ มาในเวอร์ชัน mobile เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามที่เห็นครับ ก็เล่นเป็นแนวแอคชั่นสนุกสนุกได้ครับ สายตาต้องไวครับ แล้วก็เก็บเงินมาให้เยอะๆ เพื่อใช้ในการอัปเกรดกันต่อไปนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็มีอะไรผิดพลาดไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม